งำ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  งำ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 
กะดิ อังมาขันยายไปแล้ว มากะดิ กะครับ
กัดคำใหญ่ไปใช่ไหม
ใช่
เหมือนพี่ธีร์เลย
แต่ไอ้
ชอบกินมากอยากจะกินเยอะ
แล้วมันจะกินเยอะๆโหดูดิดูจุดที่เขากัดใหญ่มาก
แบบนี้ไม่ได้ดิคะ
ไอ้วะ
ได้เหรอคะไอวา
แล้วมันหายไปไหนอันนึงคะ
หายไปไหน
ทำสบาย ทำไม่เป็นนะสิ ทำไม่เป็นนะสิ นี่นี่ดูพยายามทำไม่เป็นนะสิ
ว่าเดินกระโปรงคือไอวะ ที่แต่มันไม่
ๆงำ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  งำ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 
กะดิ อังมาขันยายไปแล้วมากะดิ กะครับ
กัดคำใหญ่ไปใช่ไหม
ใช่
เหมือนพี่ธีร์เลย
แต่ไอ้
ชอบกินมากอยากจะกินเยอะ
แล้วมันจะกินเยอะๆโหดูดิดูจุดที่เขากัดใหญ่มากเลยนะ
ๆอืม
โอ้
เหมือนพี่ธีร์เลยกินอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ธีร์เลยโอ้ยเนี่ยกินเหมือนพี่ธีเดียเลยอะแบบตัวสั่นอะกินแล้วหัวสั่นอะ
เขียวก่อนครับ หมอป้ายัง อาปากก่อนอาปากให้พ่อดูได้
อ้าปากก่อนอ้าปากก่อน หมดยังอ้าปากแลบลิ้น
อาปากก่อน
ดูลิ้นได้เลย
กะเลยกะครับ
อืม
เขียวนะครับเขียวครับ
เจ๊เจ๊ไปเลยส้มทำไมเจ๊
หมดแล้วเหรอ
ทำไม
นี่เจ๊เจ๊ไป
หมดแล้วเหรออาปากให้พ่อดูนี่หมดแล้วเหรอ
อ้าปากเลย โอ้โหหมดเร็วมากเลย
อาปากก็กว้างเลย
อัญญาไม่กินส้มเหรอลูกเอ้ยไม่กินกล้วยเหรอคะ
กะกะกะครับ
เอกอะไรละ ข้างบนหัวมันฉ่ำ
ถามแปลว่าอะไร
นี่อะไรอ่ะหัวมังกรนี่ใช่ไหม
ใช่
ลายมังกรค่ะ
อะไรอะเราอะ ไม่ได้สิ ไปกินกล้วยกับพี่ฟ้า เดี๋ยวป้าลูกคันให้ลูก
สวยค่ะ
กินกล้วย
หนูชอบกินกล้วยค่ะ
เอ้า
หมอป้ายังอาปากก็กว้างเลย
เดี๋ยวป้าลูกคันให้
อ่ะดูอัพปากอีกทีสิลูก
อาปาก อาปากครับ อาปากก็กว้างก่อน
อ่าไหนมี
กี่ไหมกี่ไหมอาปากก็กว้างเลย
อ่า
อาปากครับ
กินแก้วมังกรไหม
ไม่เอาแล้ว
มา
อะไรของมัน คือถ้าแกะจะต้องเอาเหลือแต่ข้างในเนี่ย นั่ง กลัว
ชอบค่ะ
แกะให้ตัวเอง อ๋อเหรอเต้นคนเดียวก็ได้ อืม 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 อุ้ย พิกาบู พิกาบู ว้า
ชมหน่อยเร็วชมหน่อยเร็ว เออเก่งจังเลยค่ะ กดใหม่พี่กดใหม่ อัญญาอัญญาอวดสิ อัญญาต่อเองอ่ะ ไหนโชว์สิ
อืม อืม อ้าวหมดกัน
หมดแล้ว ต่อต่อ
ต่อสิอ่ะต่อ
ต่อสิอ่ะ ไอวาไอวากดหน่อยสิ ไอวาคะ ไอกูเบล
อะไรอ่ะ
อัญญา
ใช่ แบบนี้ไม่ได้ดิคะ
ไอวา
ได้เหรอคะไอวา
แล้วมันหายไปไหนอันนึงคะ หายไปไหนอัน
ยังไงมันยังไง
ตุ่มแช่ ตุ่มแช่ตุ่มแช่ตุ่มแช่ คนนั้นเหมือนกำลังทำธุระอยู่เลยอะ
อืมไม่รู้
ทำธุระอยู่เหรอคะ
ฮะทำธุระเหรอ
โอเคทำธุระอยู่ ทำสบายค่ะ
ไม่กล้าถ่ายคนทำธุระเลย
หันหน้ามาฝั่งนี้ดิ
ไหนนะโบอยู่ไหน
นี่หันหน้ามานี้
เอาเต้นเลย รำคาญ
นะคะ
อืม
โหนี่กระโปรงมันพลิ้วนะคะ เดินเก่งแล้วอ่ะ
Turn around turn around นี่
อ๋อ ยังไงเสร็จธุระยัง เสร็จยังธุระ เสร็จยังธุระ
ไม่มี
ยัง
ไม่รู้
อ๋อยังเหรอยังไม่เสร็จเหรอคะ นี่ไงต่อนี่ไง
ต่อต่อต่ออีกตัว
แล้วแกะทุกอันไม่ได้สิลูกเขาวันนั้นเขาพูดแกะแกะต่อต่อ
ไม่มีแล้วไปเล่นนู่น
แกะต่อแกะต่อ
ไปเล่นกับน้อง เดี๋ยวอีบาเปิด
เอาเราเต้นเลย ไหนเต้นให้ดูหน่อย
ไอวากดให้หน่อยได้ไหมพี่สิลุงอยาก
พี่เสียลุงตกใจละ
ไอวากดให้หน่อยค่ะ
กดให้พี่เสียลุงเต้นหน่อยโอ้ย
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ กดค่ะ
นี่พี่เสียลุงเต้นแล้วเร็วไอ้วะพี่เสียลุงเต้นแล้ว
ทำไม่เป็นนะสิ ทำไม่เป็นนะสิ นี่ดูพยายาม ทำไม่เป็นนะสิ
ว่าเดินกระโปรงคือไอ้วะ พี่แต่ลงไม่มีขา โอ้ยอัญญาไม่เหยียบค่ะ